อีกมุมที่น่าจับตามองก็คือผู้นำของ สี่ ประเทศในเอเชียแปซิฟิกที่จะร่วมประชุมสุดยอดผู้นำนาโต้ด้วยค่ะ ผู้นำสี่ประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะแห่งญี่ปุ่น ประธานาธิบดียุนซอกยอลแห่งเกาหลีใต้ นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนีอัลบาเนซี
And a human tragedy.
และนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์คริสฮิ
It pursued debt recovery against Australians.
ปกินส์ค่ะ ผู้นำทั้งสี่ประเทศได้พูดไว้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับยูเครนจะ เกิดขึ้นกับแปซิฟิกไม่ได้
Convey that to you personally, yes. It's obviously a very tragic situation.
การที่ผู้นำทั้งสี่ได้รับเชิญไปเข้าร่วมก็อาจจะแสดงว่าเรื่องความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับนาโต้ไม่ได้มีเรื่องยูเครนเท่านั้นที่นาโต้เป็นห่วง เมื่อวานนี้เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้พูดแสดงความเป็นห่วงว่าสถานการณ์ในยูเครนในวันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเอเชียในอนาคต และเขาระบุถึงจีนด้วยว่ารัฐบาลจีนที่ใช้พฤติกรรมบีบบังคับในต่างประเทศและใช้นโยบายปิดกั้นประเทศถือว่าเป็นความท้าทายต่อความมั่นคงคุณค่าและผลประโยชน์ของนาโต้ และระบุด้วยว่าภัยคุกคามของจีนขยายไปถึงสามสิบเอ็ด
中国人民的老朋友了，去同
ประเทศพันธมิตรของนาโต้เพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนต้องการควบคุมห่วงโซ่การผลิตและโครงสร้างพื้นฐานของสมาชิกนาโต้ด้วย
俄方一道推动建设发。
อีกด้าน Global Times สื่อจีนก็มีบทวิเคราะห์เรื่องการประชุมนาโต้นะคะ โดยระบุว่าสหรัฐต้องการทำให้นาโต้มีบทบาทมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศและต้องการทำให้เกิดการเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มความร่วมมือทำให้ยุโรปเกิดวิกฤต และทำให้เกิดวิกฤตในเอเชียและแปซิฟิกด้วย และการใช้กลยุทธ์เช่นนี้ที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่แรงต้านจากภายในสมาชิกนาโต้ค่ะ